สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราต้องขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราได้มีโอกาสมาใคร่ครวญพระวจนะของพระองค์ด้วยกันอีกวันหนึ่งนะครับ พระคัมภีร์วันนี้ก็ หนุนใจเราให้เรารู้ว่า เรามีชีวิตในพระเยซูไปทำไมนะครับ ในเอเฟซัสบทที่สองข้อที่สิบพูดแบบนี้บอกว่า เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซู เพื่อให้ทำการดี ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้ว เพื่อให้เราดำเนินตามนะครับพระคัมภีร์วันนี้ได้บอกความจริงเกี่ยวกับการมีชีวิตอยู่ของเราในปัจจุบันนี้นะครับ โดยเฉพาะ การที่เราได้ ถูกสร้างขึ้นใหม่ในพระเยซูเนี่ย นะเรามีเป้าหมายของการมีชีวิตอยู่ เพื่อการทำดี นะครับเพื่อให้ทำการดีนะครับนี่เป็นเจตนาของพระเจ้าที่ ไถ่บนไม้กางเขนนำเราคืนดีกันกับพระเจ้าล้างบาปของเราชำระเราและช่วยเหลือเราให้กลายเป็นคนใหม่ มีมีมีชีวิตใหม่ในพระเจ้า นะแล้วก็ได้เป็นบุตรของพระเจ้าแล้วเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเป็นเป็นเป็น เป็นการกระทำของพระเจ้า เป็นพระราชกิจของพระองค์ ที่สร้างขึ้นเราใหม่ในพระเยซูคริสต์เพราะว่าเมื่อก่อน เราตกอยู่ในบาปเรา เราตายเราเป็นทาสของบาปเราจะต้องได้รับพระพิโรธของพระเจ้าเราจะต้องตกนรกเราต้องตายนิรันดร์ในนรกเพราะเราทำบาปและเราเป็นทาสของซาตานเป็นทาสของบาป แต่พระเยซูคริสต์ได้ลงมาแล้วก็ตายบนไม้กางเขนแทนเราพระองค์เป็น งานของพระองค์เป็นพันธกิจของพระองค์เป็นเป็นฝีมือของพระองค์ที่สร้างเราขึ้นใหม่ในพระเยซู นะครับแล้วเมื่อเราได้รับการยกโทษเมื่อเราได้รับการ อภัยบาปเมื่อเราได้รับการชำระ ถูกสร้างขึ้นใหม่ดีขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ย นะ อยู่ในพระเจ้าเนี่ยและพระองค์ก็หนุนใจเราสอนเราแล้วก็เร้าใจเราแล้วก็ให้กำลังกับเราตักเตือนเราตีสอนเรา เราจะถูกสร้างขึ้นใหม่ในพระเยซูเพื่อให้ทำการดีนะครับเพื่อให้ทำการดี พี่น้องครับเราจำเป็นต้องมาคิดถึงตรงนี้ว่าพระเจ้าให้เราเพื่อทำการดีแต่นี่เราก็มาถามว่าการดีคืออะไรการดีที่ที่ปัจจุบันนี้เราทำใช่ไหม เรามีครอบครัวเราต้องดูแลครอบครัวใช่ไหมครับใช่นี่เป็นการดีเราต้องสัตย์ซื่อต่อภรรยาของเราใช่ไหมใช่สามีของเราด้วยใช่นี่เป็นการดี เราต้องเลี้ยงลูกของเราแล้วก็รู้จักสอนลูกเราด้วยใช่ไหมใช่อันนี้เป็นการดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเราต้องมีเวลาให้ลูก เป็นการดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วต้องมีตัวอย่างที่ดีให้ลูกมีตัวอย่างที่ดีให้กับภรรยาหรือสามีที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าหรือพ่อแม่ที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าหรือพี่น้องที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีใช่ไหมใช่นี่เป็นการดี นะฉะนั้นการทำงานเลี้ยงชีพครอบครัวนะเป็นการดีใช่ไหมครับใช่เพราะฉะนั้นเราห้ามขี้เกียจ แล้วเราก็ การดีตรงนั้นการทำงานของเราถ้าจะเป็นการดีก็ต่อเมื่อเราไม่ได้ทำสิ่งที่ผิดเราไม่ได้โกงลูกค้าเราไม่ได้คอร์รัปชันเราไม่ได้ทำบาปเราไม่ได้หลอกลวง เราไม่ได้โกหก เราไม่ได้เอาเปรียบ นะแต่เราขยันเราทำการดีใช่แต่ขณะที่เราทำการดีเนี่ยอาจจะ คนที่อยู่รอบข้างเราพี่น้องของเราลูกของเราปล่อยให้เราเหนื่อยตาย ทะเลาะกับเรา ทำให้เราโมโห ขัดแย้งกับเราขณะที่เราทำการดี แต่ เรื่องนี้ให้ทำการดีไม่เกี่ยวกับเขาแต่เกี่ยวกับว่านี่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าที่ไถ่เราทำให้เรารู้จักพระเยซูทำให้เรารู้ว่าเราเป็นคนบาปเราต้องการพระเยซูเราต้องการให้พระเยซูชำระบาปของเราเราต้องการพระเยซูเพื่อช่วยให้เราดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น แล้วพระองค์ทำอย่างนี้กับเราเสร็จแล้ว เจตนาที่พระองค์ทำอย่างนี้เพื่อให้เราทำการดีเพราะฉะนั้น ทำการดีเนี่ย ไม่ใช่ทำเพราะลูกของเราน่ารักไม่ได้ทำเพราะพี่น้องของเราน่ารักแต่ทำเพราะนี่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้านี่เป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่ตั้งใจสร้างเรามาเพื่อให้เราทำการดี นะถ้าเราอยู่ในคริสตจักรการปฏิบัติคนอื่นเป็นการดีใช่ไหมใช่ นะการหนุนใจอธิษฐานเผื่อคนอื่นยอมรับฟังคนอื่นยอมช่วยเหลือคนอื่นถึงแม้ว่าบางทีบางคนอาจจะถูกเอาเปรียบบางคนทำแล้วยังถูกแซวยังถูกบูลลี่ยังถูกดูหมิ่นเล็กๆแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้ทำการดีเพราะว่าเราจะได้รับคำชมตรงนั้นแต่เราทำดีเพราะนี่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้า นะ ฉะนั้นการที่เรา ทำทำงานนะในแต่ละวัน หาเงิน ก็เป็นการดีแต่ถ้าเราหาเงินมาเพื่อเพื่อจะตอบสนอง ความรู้สึกดีของเรา มาตอบสนอง ฝ่ายร่างกายเราอย่างเดียวแล้วรู้สึกว่าการมีเงินคือการมีเกียรติการมีเงินคือการมีหน้ามีตาการมีเงินคือจะสามารถใช้จ่ายอะไรก็ได้ตามตามสบาย อันนี้ก็ผิดละ นะเรา พระเจ้าให้เรามีงานทำให้มีเงินใช้ให้มีเงินเดือนให้สามารถเลี้ยงดูครอบครัวและเราทำเพื่อเจตนาเราทำเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวเราทำเพื่อลูกของเราจะได้เรียนหนังสือลูกของเราจะได้ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงได้กินอาหาร เพื่อลูกของเราจะได้มีเงินถวายทรัพย์เพื่อลูกของเราจะได้ ไม่รู้สึกหวงแหนเงินทองหรือว่าขี้เหนียวกับพันธกิจของพระเจ้าเพื่อลูกเราจะคิดถึง งานของพระเจ้าที่ต้องออกประกาศข่าวประเสริฐและลูกของเราจะสามารถมีเงินที่จะ สนับสนุนหรือมีส่วนร่วมในพันธกิจของพระองค์ และเราทำอย่างนี้เพื่อลูกของเราจะเป็นอย่างนั้นอันนี้เป็นการดี ดังนั้นเราต้อง แยกให้ออกระหว่าง ความดีเพื่อตัวเองกับความดีที่พระเจ้าให้เราทำนะ อยากให้อยากให้เรา คิดถึงว่านี่เป็นการดีที่พระเจ้าให้เราทำเพื่อเพื่อคนที่อยู่รอบข้างของเราจะได้รู้จักพระเจ้าเพื่อพันธกิจของพระเจ้าสามารถขยายออกไปและเพื่อเขาจะรู้ว่าพระเจ้าเป็นความรักยังไงเพื่อรู้พระเจ้าเพื่อคนอื่นจะได้รู้ว่าพระเจ้า มีพระเมตตายังไงเพื่อให้รู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ยังไง อือหือ ฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเราเราจะได้บอกลูกหลานของเราว่า ถ้าเธอต้องเรียนหนังสือเธอก็ต้องเรียนให้เต็มที่เพราะนี่เป็นการดีเพราะทำให้คนสามารถ ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ว่าโอ้ คริสเตียนนะอ๋อลูกหลานคริสเตียนนะเขาไปโบสถ์วันอาทิตย์แต่เขาก็ยังรับผิดชอบงานเขายังเรียนได้ดีอยู่ นี่เป็นการดีที่พระเจ้าทรงเตรียมเอาไว้ตั้งแต่ก่อนแล้ว ไม่ได้เพิ่งมาเตรียมเตรียมเอาไว้แล้วเพื่อให้เราดำเนินตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในการทำดีผมยกตัวอย่างพระเยซู พระเยซูคริสต์นะเป็นพระเจ้าแต่พระองค์ยินดีลงมาตายบนไม้กางเขนเพื่อเรานี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมเป็นสิ่งที่ พระเจ้าเตรียมไว้ตั้งแต่ปฐมกาลบทที่สามข้อที่สิบห้าเลย แล้วพระเยซูก็ดำเนินตามนั้นในฐานะพระบุตรของพระเจ้า และพระองค์ไม่ได้ ไม่ได้โวยวายไม่ได้รู้สึกว่าไม่เป็นธรรมเพราะว่าเวลาพระองค์ ไถ่บาปให้คนหลายคนรักษาคนป่วยรักษาทำอะไรทำสิ่งที่ดีต่อสังคมแต่สุดท้ายถูก ถูกคนเหล่านั้นถูกซื้อให้ใส่ร้ายพระเยซูให้หักหลังพระเยซูให้ทรยศพระเยซูสาวกก็ปฏิเสธพระเยซู พระเยซูก็ไม่ได้โวยวายหรือบอกต่อไปไม่ไม่ขึ้นไม้กางเขนละไม่ขึ้นไม้กางเขนละเพราะคนเหล่านี้เขาไม่ไม่รู้สึก พระเยซูไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบนี้เพราะอะไรเพราะพระเยซูทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า น้ำพระทัยพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ก่อนแล้วตั้งแต่ ปฐมกาลบทที่สามข้อที่สิบห้าที่ที่อาดัมเอวาทำบาปและพระเยซูก็พระเจ้าก็ให้สัญญาพันธคำสัญญาที่ว่าพระเยซูจะมา แล้วจะมาทำลายอำนาจของซาตานและจะปลดปล่อยมนุษย์ให้สามารถมีเสรีภาพและได้คืนดีกันกับพระเจ้า พระเยซูมาทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า การที่พระเยซูทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า พระเยซูไม่ได้ทำโดยมีเงื่อนไขของมนุษย์คนอื่น ฉะนั้นขอพระเจ้าช่วย พระองค์ทรงสร้างเราให้เป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ สร้างเราขึ้นใหม่ ให้เราได้รู้จักพระองค์ เปลี่ยนจิตใจใหม่ ให้เรามีความรัก ให้เราใจเย็นลง ให้เราเข้าใจชีวิตหลายๆเรื่อง เพื่อให้เราทำการดี และเมื่อที่เราทำการดี มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามนุษย์คนนั้นตอบสนองเรายังไง นะ แต่มันขึ้นอยู่กับว่า นี่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าที่ให้เราทำการดีใช่ไหม คำตอบคือใช่ ถ้าใช่เนี่ยหมายว่าเราจำเป็นจะต้องทำอันนี้จริงๆอ่ะ จำเป็นจะต้องทำจริงๆนะครับ ดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเราในแต่ละวันไม่ว่าเราจะอยู่ ในสังคมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอพระเจ้าช่วยให้เราได้ทำการดี นะ ทำให้คนได้เห็นพระเยซู ทำให้คนได้เห็น ให้เห็นความรักของพระเจ้า แล้วก็สำคัญตัวเราเอง ต้องชัดเจนเป้าหมายของเรา นะครับ นะ เราจะต้องถวายเกียรติแด่พระเจ้าไม่ได้ทำเพื่อ ตัวเราเอง จะมีชื่อเสียง จะไม่อายใคร จะสามารถโอ้อวดได้ อันนี้ไม่ใช่ละ แต่เราต้องอวดพระเยซูคริสต์นะครับ ขอพระเจ้าเมตตาที่อยากให้เราเซตอันนี้ในวิธีคิดของเราตั้งแต่แรก ถ้าเราจะค้าขาย เราจะค้าขายเพื่อแผ่นดินของพระเจ้า เราจะค้าขายเพื่อครอบครัวจะได้รู้จักพระเจ้า เราจะทำค้าขายเพื่อครอบครัวทุกคน ลูกหลานของเราที่รู้จักพระเจ้าแล้วจะเตรียมชีวิตของเขาเพราะวันหน้าเขาจะได้รับใช้พระเจ้าได้ดี เราจะได้สามารถช่วยเหลือคนอื่นที่ยากลำบากกว่าเราได้ นะถ้าเราจะทำมีบริษัทเราก็พร้อมจะช่วยคนอื่นที่ตกงานได้ พร้อมจะช่วยบางคนที่ต้องการมีความจำเป็นที่ต้องมีงาน แล้วเราสามารถ พาเขาเข้ามาทำงานกับเราแล้วเราจ่ายเงินเดือนได้ ทุกอย่าง เป็นการดีที่พระเจ้าเตรียมให้เราทำจริงๆ ก็ขอพระเจ้าช่วยให้เรา นะครับวันนี้ตลอดทั้งวันใคร่ครวญ เป้าหมายชีวิตของเราจริงๆนะครับ นะขอพระเจ้าช่วยเราเราอธิษฐานด้วยกันนะครับขอบคุณพระองค์ที่ มีน้ำพระทัยให้เราเป็นคนที่บริสุทธิ์เหมือนพระองค์เป็นคนที่มีความรักเหมือนพระองค์เป็นคนที่มีความเมตตาเหมือนพระองค์เป็นคนที่คิดถึงคนอื่นเหมือนพระองค์และพระเจ้าทรงช่วยเราไถ่เราสร้างเราเพื่อให้เราทำการดีที่พระองค์ทรงเตรียมไว้เหมือนที่พระเยซูคริสต์ทำแล้วสำเร็จและบนไม้กางเขนพระองค์ใช้คำว่าสำเร็จแล้ว ที่พระองค์ต้องทำทั้งหมดที่น้ำพระทัยพระเจ้า มอบหมายให้กับพระองค์ทั้งหมดเสร็จแล้ว พระองค์ช่วยเราได้แล้วและพระองค์ก็สร้างเราต่อไปเพื่อให้เราจะสามารถดำเนินตามน้ำพระทัยของพระองค์ได้ ขอพระเจ้าให้เราเป็นพระพรทั้งในครอบครัวในคริสตจักรและในที่ทำงาน ขอพระเจ้าช่วยเหลือเราให้จิตใจและเจตนาของเราในจิตใจของเราถูกต้อง ในน้ำพระทัยของพระองค์ เราฝากซึ่งกันและกันตลอดทั้งวันนี้ไว้กับพระองค์ด้วยครับในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรเราทุกคนนะครับ สวัสดีครับ